สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสู่คู่สู่คนครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวเอคือเก่าครับ วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับพี่น้อง มื้อวานก็เป็นมื้อวันลอยกระทงเนาะครับ หลายๆ คนก็ได้ไปลอยกระทงตามงานต่างๆ ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC คงจะมีความสุขเนาะครับพี่น้อง มื้อคืนนี้นะครับ หลายๆ คนเองนะครับ ก็ได้ไปลอยกระทงนำ ก็ได้ไปเบิ่งหมอลำนำเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปทางด้านของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แล้วก็น้องอาย สกุณาภรณ์เนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง หลังจากที่พี่น้อง FC เนาะครับ ก็ได้เห็นแล้วในช่วงวันเกิดนกพงศกรนะครับ ว่ามี FC แฟนคลับนะครับ เปย์หนักจัดหนักจัดเต็มนะครับ เซอร์ไพรส์วันเกิดนกพงศกรนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ โอ้โห บ่ธรรมดาครับ จนนะครับเฮ็ดให้สื่อใหญ่ครับพี่น้อง หลายสำนักด้วยกันนะครับ ได้แพร่ตีข่าวกันนะครับ อย่างเพจบันเทิงของวันบันเทิงครับพี่น้อง แฟนคลับเปย์หนักจัดรถบ้านให้วันเกิดนกพงศกร วาสนาผู้ใดน้อ นอกจากฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปีด้วยการทำบุญร่วมกับแฟนคลับแล้ว ปีนี้ยังปังสุดๆ เพราะได้ของขวัญชิ้นใหญ่เป็นรถบ้านมูลค่าถึง 7 หลัก จากแม่ฮักต่างแดนที่ขอมอบให้เพื่อความสะดวกเวลาไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ บ่ว่าจะอาบน้ำ เข้าห้องน้ำ แต่งหน้าแต่งตัว ทุกอย่างอยู่ในรถคันเดียวจบเลย ซึ่งนกบอกว่าดีใจมากที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่ฮักกันและจะพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ ตั้งใจทำผลงานออกมาเป็นของขวัญกลับคืนให้แม่ๆ พี่น้องแฟนคลับให้มีความสุขคือกัน นี่ครับพี่น้อง สื่อใหญ่ระดับประเทศนะครับ เพิ่นได้ตีแผ่ข่าวนะครับ ที่ FC แฟนคลับเพิ่นได้จัดหนักจัดเต็มนะครับ แล้วก็มาเบิ่งอีกสื่อสำนักใหญ่อีกสำนักหนึ่งครับ ของไทยรัฐบันเทิงนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ข่าว นกพงศกร รับของขวัญชิ้นโต รถบ้านจากแม่ฮักมูลค่า 7 หลัก นกพงศกรฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ที่ผ่านมา กับการทำบุญร่วมกับแฟนคลับ โดยครั้งนี้นกได้ของขวัญชิ้นใหญ่เป็นรถบ้านมูลค่า 7 หลัก ที่แม่ฮักจากต่างแดนมอบให้ เพราะแม่เห็นนกลำบากในเวลาไปถึงเวที นกเป็นหัวหน้า ดูแลการทำงานของทีมงานทั้งหมด จะอาบน้ำเข้าห้องน้ำแต่งหน้าแต่งตัว คราวนี้ก็สะดวก ขนทุกอย่างอยู่ในรถคันเดียวจบเลย ภายหลังเจ้าตัวเผยความรู้สึกดีใจมากที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่รักสัญญาว่าจะพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ ตั้งใจทำผลงานออกมาเป็นของขวัญกลับคืนให้แม่ๆ พี่น้องแฟนคลับนกได้มีความสุขเช่นกันครับพี่น้อง โอ้โห บอกเลยว่า นี่แหละครับบ่ธรรมดานะครับ สำหรับแฟนคลับ FC นกพงศกรนะครับ จัดหนักจัดเต็มเนาะพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ครับ ก่อนหน้านี้ที่นกพงศกรนะครับ เพิ่นก็ได้บอกกับอีหล่าอ๊ะอายสกุณาภรณ์เนาะ ลูกพ่อนกนะครับ เพิ่นก็อยากให้อีหล่าอ๊ะอายเนี่ยนะครับ ได้หลับได้นอนแบบสบายที่นอนนุ่มๆนะครับ ความฝันเพิ่นนะครับ อยากได้รถบ้าน สุดท้ายความฝันนั่นก็เป็นจริงครับพี่น้อง นี่แหละครับ เพิ่นก็ได้บอกกับน้องอ๊ะอายว่า แล้วก็เพิ่นก็โพสต์คลิปนั่นแหละครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ฝันอยากได้รถบ้านนั่นแหละ แต่ว่าติดภาระนะครับ ค่าใช้จ่าย แล้วก็หนี้สินที่ยังรับผิดชอบอยู่ในกระวงนี่แหละ ก็เฮ็ดให้ยังบ่สบายดีนักนะครับ เพิ่นก็เลยบอกอีหล่าอายว่าก็นอนเต็นท์ไปก่อนเนาะ นี่แหละครับ ฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับ พ่อนกพงศกรแล้วก็น้องอายนะครับ ก็คงจะได้ไปไสมาไสก็สิมีความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ารถบ้านนี่ข้างในนะครับ มีครบเซ็ตทั้งหมดนะครับ ยกไปไว้อยู่ในรถคันเดียวกันทั้งหมดครับ บ่ว่าจะเป็นที่นอน เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะครับ ทีวี แอร์นะครับ ไฟฟ้า ห้องน้ำนะครับ ครบเซ็ตรวมอยู่ในรถบ้านคันเดียวกันทั้งหมดครับพี่น้อง ราคานี่ 7 หลักพุ้นเด้ครับพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ ก็ขอให้ผู้ให้ก็เจริญเจริญเนาะ ผู้รับก็ขอให้เจริญเจริญคือกันนะครับ ก็ถือว่า โอ้ แฟนคลับ FC นะครับ สำหรับแม่พลอยนี่ก็ถือว่า โอ้ ก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ เพราะว่าเห็นความลำบากของนกพงศกรแล้วก็อีหล่าอ๊ายนะครับ เพิ่นก็เลยจัดเต็มจัดหนักให้นะครับ เพราะว่าเว้าถึงแล้วนะครับ ว่าหมอลำสิไปไสมาไสนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากคือกันนะครับ เพราะว่าต้องไปแสดงนี่ เป็นการแสดงอยู่กลางแจ้งเนาะครับพี่น้อง บางหม่องเองก็บ่มีห้องน้ำเด้ ก็เป็นที่ลานกว้าง หม่องใดที่ไปอยู่ใกล้วัดใกล้วา ลานวัดลานวาเนี่ยก็มีห้องนงห้องน้ำอยู่ อันนี้ก็สบายไปอยู่ แต่ว่ามันก็ยังบ่สบายคือจั่งอยู่บ้านเฮาเนาะ ก็ยังว่าล่ะครับ ผู้เป็นหัวหน้าวงนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลายอย่าง แล้วก็ทั้งลูกน้องนะครับ เพิ่นก็ต้องดูแลทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ ดีใจหลายๆ นะครับ สำหรับนกพงศกร แล้วก็น้องอ๊ายเนาะ สิไปไสมาไสตอนนี้ก็สิได้นอนหลับเต็มอิ่มเต็มสบายแล้วล่ะ เพราะว่ารถคันนี้บ่ธรรมดานะครับ ครบเซ็ตยกบ้านเข้าไปได้เลยนะครับ เคลื่อนย้ายไปไสก็สะดวกนะครับ ใช้รถกระบะรถตู้ก็ลากไปได้ครับพี่น้อง คันพี่น้องได้เห็นแล้วก็แสดงความยินดีนำเนาะครับ กับนกพงศกรและก็น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะครับ เพิ่นก็สิได้สร้างผลงานสืบสานวัฒนธรรมหมอลำนะครับ ให้พี่น้อง FC ได้ม่วนได้ซื่นกันนะครับ ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ฝันเป็นจริงแล้วเนาะ เอา เฮาแฟนคลับ FC ก็ให้กำลังใจนะครับ ให้เพิ่นสร้างผลงานนะครับ ให้ได้ม่วนซื่นก็แล้วกันเนาะ ก่อนจากลาคลิปนี้ไปนะครับ ก็ให้ FC แฟนคลับนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวย พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ